ครับวันนี้เรามารีวิวของเล่นกันนะครับ ตัวแรกก็คือเจ้า Angry Bird นี่ Angry Bird เฮ้ยตึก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 เหมือนในเกมเลย เฮ้ย อันนี้อะไร Dog เฮ้ย ตีลังกาได้ด้วย ไง อืมแล้วอันนี้ก็ อืม อันนี้วัว วัวมียกมียกขาด้วย อ่า เฮ้ยโคตรเท่เลย อืม อ๋อ อ่าต่อไปดูดูวัววิ่งแข่ง วัววิ่งแข่งกับควาย มาวิ่งแข่งกัน ไป อันนี้ก็ dinosaur อันนี้อะไรน้องบอง อันนี้ม้า โอเค บายบาย